สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro นะครับการเกากีต้าร์เพลงทุ้มอยู่ในใจของพี่อ๊อฟ Big Ass นะครับเพลงนี้ก็จะประกอบภาพยนตร์เรื่อง SuckSeed ห่วยขั้นเทพนะครับสำหรับเพลงนี้ถ้าตามต้นฉบับนะครับจะมีการ drop สายทุกเส้นลงครึ่งเสียงนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ของ D major นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้จูนสาย drop นะครับผมก็จะเล่นอยู่ในคีย์ D major ตรงๆทั้งที่ยังตั้งสายมาตรฐานปกตินะครับส่วนการเกาท่อนขึ้นของเพลงนี้นะครับหลักๆก็คือเราจะจับเป็น power chord นะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นก็คือการใช้ขั้นคู่พลิกกลับนะครับบนคอร์ด A major ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับสำหรับท่อนขึ้นนะครับในการเกากีต้าร์เพลงทุ้มอยู่ในใจนะครับแล้วก็การเล่น power chord นะครับเราต้องรู้คอร์ดก่อนเพลงนี้ก็คือคอร์ด D นะครับใช้คอร์ด D ปกติเลย D major ต่อไปนะครับเราจะเล่นคู่ห้านะครับเป็น flat five อ่าแล้วก็มา D sus โฟร์ นะครับ แล้วก็มาคอร์ด A major ครับ อ่านะครับแต่จับเป็นลักษณะของ power chord ทั้งหมดนะครับมาดูที่ตำแหน่งก่อนแน่นอนว่าคอร์ด D major แล้วก็จับปกติเลยนะครับจับถึงคู่แปดนะครับสายห้าช่องห้าสายสี่ช่องเจ็ดสายสามช่องเจ็ดอ่าแล้วก็เก่า ห้า สี่ สาม สี่ ห้า สี่ สาม สี่นะครับสองรอบ ต่อมาเนี่ยพอเราเล่นคู่ห้าที่ตำแหน่งของ flat five นะครับโน้ต flat five จากสายสี่นะครับที่จับช่องเจ็ดอยู่ ก็เปลี่ยนนิ้วมาจับช่องหกครับ จะเป็นเสียงแบบนี้ครับฟังดูมันออกจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับแต่ว่าเพลงเขาแต่งมาแบบนี้นะครับมันเป็นโน้ตที่อยู่นอกสเกล D major ครับโน้ตตัว flat five พอเล่นกับ root มันจะดูหลอนๆนิดนึง นะครับอ่ะแล้วก็ลองเกาดูเกาเหมือนเดิม ห้า สี่ สาม สี่ ห้า สี่ สาม สี่ อ่าส่วนคอร์ดต่อไปเป็น D sus โฟร์ นะครับเราก็จับนิ้วชี้ทาบไปเลยนะครับที่ช่องห้าหมดเลยนะครับ สายห้าช่องห้าสายสี่ช่องห้า แล้วก็สายสามช่องเจ็ดยังอยู่เหมือนเดิม อ่า เกาสองรอบเหมือนเดิมครับอ่าลองเล่นดู อ่าแล้วเราจะส่งด้วยคอร์ด A major นะครับ ตรงนี้เราจะไม่ได้เริ่มที่ root ตัว A นะครับ เราเล่นโน้ตเริ่มที่ตัว E ครับคู่ ห้า ตำแหน่งก็คือสาย ห้า ช่อง เจ็ด นะครับ สาย สี่ ช่อง เจ็ด แล้วก็สาย สาม ช่อง เก้า อ่าเทคนิคนี้เขาเรียกว่าการเล่นขั้นคู่พลิกกลับนะครับ แล้วเราก็เกา เหมือนเดิม ห้า สี่ สาม สี่ ห้า สี่ สาม สี่ นะครับอ่าลองเล่นรวมดู อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่การวางนิ้วดีกว่านะครับ ตรงนี้แล้วแต่เราถนัดเลยว่าเราจะวางนิ้วแบบไหนนะครับ ถ้าเราจะใช้ สาม นิ้วก็จะใช้นิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วก้อย นะครับ เกา อ่าทีนี้ถ้าบางคนอยากจะทาบนะครับ ใช้นิ้วชี้นิ้วนางก็ได้ แต่พอเล่นตัวแฟลตไฟนะครับ เราก็ต้องใช้นิ้วกลางเป็นแบบนี้ ชี้กลางนาง การวางแบบนี้ก็คือนิ้วก้อยจะไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ ก็วางได้ทั้งสองแบบนะครับ ส่วนวิธีการเล่น power chord เราก็ดีดแบบซัดเลยครับ เราก็เล่นซัดแบบดีดสาดรัวๆเลยครับ ในตำแหน่งที่เราจับเหมือนเกากีต้าร์ครับ ตำแหน่งเดียวกันนะครับทีนี้ผมมาทวนท่อนเกาหน่อยนะครับ ช้าๆนะครับ อ่ายังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับ การเกากีต้าร์เพลงทุ้มอยู่ในใจนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ